สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นแมปเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นั่นเองต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วเราจัดการซอมบี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับรอบนี้เรามาแล้วมาดัดแปลงร่างกายกันก่อนเลย มาถึงก็ต้องดัดแปลงร่างกายก่อนนะครับชีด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 ฉีดเลยเป็นไงมีแสงแล้วตัวเรายังโหด แล้วก็ up skill ได้แล้วตอนนี้เราก็ต้องออกกำลังกายนะครับเพื่อให้เรานั้น มีกำลังที่เพิ่มขึ้นนั่นเองเตรียมตัวลุยกันวู้ฮู้ ไปลุยกันเลยมามาลุยกันว่าจะมีอะไรนะครับสำรวจในท่อระบายน้ำนั่นเอง เข้ามาจัดการซอมบี้ในท่อระบายน้ำนั่นเองมา มีซอมบี้ในท่อระบายน้ำนะครับจัดไปเจอกันหน่อยครับยิงเลยตูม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 เรียบร้อยจัดการได้อะไรครับ ได้ของมีค่ามาแล้วหนึ่งอย่าง ต่อไปเป็นอะไรนะ เข้าไปในพื้นที่ส่วนตัว โอเคมาจัดการซอมบี้ต่อยิงตูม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 ไปดิอย่าทำอะไรฉันเลยเด็กน้อยไม่ฉันกินซะดีๆนะไอ้กระจอกไม่ได้นะครับต้องโดนนะครับมา ต่อไปก็เก็บของในคลังเรียบร้อยได้แล้วไปกันต่อเลย ซุปมาอีกแล้วยิงตุ้ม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  ตุ้ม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  เตะไปหน่อยเตะตัดขาเตะตัดขาชุบชุบเตะแล้วฟันเตะแล้วฟันหน่อย ชุบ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  เตะแล้วฟันแต่เลือดลดนะครับถ้าเราไปอยู่ใกล้ซอมบี้มากเลือดก็ลดนั่นเอง จงใจเย็นโอ้โหซอมบี้นี่มีพิษด้วยอ่ะ โอ้โหจริงมีพิษด้วย อุ๊ยมันโจมตีไกลเหรอมันโจมตีไกลอ่ะโหโหดจริง ชุบชุบเรียบร้อยเรามีแสงแล้วรอบตัวเลือดเราลดรัวๆเลยอ่ะ เพราะว่าเราโดนอะไรอ่ะ เราต้องโดนอะไรบางอย่างแน่นอนเลยอ่ะโดนติดพิษแน่เลยอ่ะ โหอยู่ใกล้ซอมบี้ไม่ได้ละอยู่ใกล้ซอมบี้ไม่ได้ละต้องยิงไกลละต้องยิงไกลละ เข้าใกล้ไม่ได้ ชุบมา ซอมบี้ในถ้ำนี้จะเป็นแบบว่าติดพิษนะครับระวังให้ดีชุบ จงยิงตุ๊บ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 โอ้ยถอยก่อนถอยกูดถอยกูด ถอยกูดแล้วยิงอุ้ยโอ้ยมันโจมตีไกลว่ะ มันโจมตีไกลว่ะมันเป็นพิษอะไร โถ่เอ้ยแต่ไม่เป็นไร เราชีวิตรอดได้ซึบ กระโดดข้ามไปแล้วน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วอันนี้ มาโจมตีตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บระยะประชิดก็เจอมีดหน่อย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 อุ้ยเยอะเกินเยอะเกินไม่ไหวเลือดจะตุย จะตุยนะครับซุบวิ่งวิ่งก่อนมีตัวยิงปืนด้วยถอยถอยยิงถอยแล้วยิงถอยแล้วยิงถอยแล้วยิงครับจังหวะนี้ ชูชูเฮ้ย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 เราต้องเอาตัวยิงปืนก่อนนะครับตัวยิงปืนมันยิงแรงตัวยิงปืนมันยิงแรงแล้วมันมีพิษรัวๆมันมีพิษรัวๆชุบอุ้ยเราจะพิชิตในถ้ำนี้ได้ไหมเนี่ย โหมันมีตัวติดพิษอะดิ อุ้ยจะตุยเนี่ยเพิ่มเลือดไม่ได้ด้วยอ่ะ เพิ่มเลือดไม่ได้ด้วยอ่ะเพิ่มเลือดไม่ได้ด้วยอ๋อยิง กูจะตายแล้วโอ้ย เวลาเหลือสามตัวสามตัวก็มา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 เรียบร้อย อุ้ยเราต้องรีบไปก่อนต้องรีบไปก่อนเพราะทุกครั้งที่เราข้ามผ่านด่านเลือดจะเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โหยังไม่จบไม่สิ้น จัดการพิชิตในท่อระบายน้ำให้ได้ หลบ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 แล้วยิงอุ้ยมันโจมตีว่ะมันโจมตีว่ะ มันโจมตีว่ะเลือดเยอะด้วยเลือดเยอะด้วย ยิงวิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงเรียบร้อยวิ่งแล้วยิง วิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงตอนนี้เลือดไม่ค่อยลดเยอะเท่าไหร่นะครับเราไม่เข้าใกล้ซอมบี้ไงก็เลยเลือดไม่เยอะ ไม่ลดไม่เยอะนั่นเอง แต่ว่ามันก็ลดอยู่เพราะมันติดพิษชุบชุบชุบยิง ตุ้ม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 ถอยก่อนจังหวะนี้ต้องถอย ก็ยิงต่อเนื่องยาวๆเหลือสามตัวแล้วเลือดยังเหลือเกินครึ่งหลอดดูจากซ้ายล่างนะครับเลือด ซุบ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  เรียบร้อยตุยหมดตุยหมดถ้าเราไม่เข้าใกล้เราก็ไม่ตุยนะครับ มาได้เรื่อยๆยาวๆต้องพิชิตท่อระบายน้ำนั่นเอง ยิงมาเจอกันหน่อยซอมบี้ โอ้ยโหมีตัวยิงปืนสองตัวเลยอะตัวยิงปืนสองตัวเหรอตัวยิงปืนสองตัวเหรอ ใส่กระสุนแล้วยิงใส่กระสุนแล้วยิงใส่กระสุนแล้วยิงเรียบร้อยตัวมีเหลือตัวมีพิษละเหลือตัวมีพิษโจมตีไกลละตอนนี้ ถ้าเราใช้ปืนยิงอย่างเดียวเราก็เอาชนะได้นะครับแต่มันจะช้าหน่อยนั่นเองแต่ว่าแลกกับการที่เราเลือดไม่ลดนั่นเองก็เลยทำให้เรานั้นดีขึ้น ชุบมาอุ้ยเหลือสี่ห้าตัวเลยอะ สี่ห้าตัวเลยเหรอสี่ห้าตัวเลยเหรอ สี่ห้าตัวเลยเหรอจิ้ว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 จะริ้วจิ้วจิ้ว วิ่งก่อนถอยก่อนถอยก่อนเหลือสองตัวนี้เข้าไปกระซวกมาเลยเข้าไปกระซวกมาเลยเข้าไปกระซวกมาเลยกระซวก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  กระซวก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 เรียบร้อยตุยหมด ตุยหมดไปได้อีกความคืบหน้าเราตอนนี้เจ็ดละชู มีอีกไหมครับมีอีกก็โดนมา รอบนี้เป็นตัวถือปืนสามตัว หรือว่าเราต้องไปให้ไกลที่สุดหรือเปล่านะ ต้องเล่นยังไงก็ได้ให้ไปไกลที่สุดนะครับน่าจะน่าจะใช่นะดูจากทรงละ เพราะว่ามันไม่มีจุดหมายบอกเราเลยอะเราต้องเก็บไปเรื่อยๆทรัพยากรแล้วเราก็เอาไปอัปเกรดร่างกายนั่นเอง โอ้ยแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราตุยก่อนก็จบเท่านี้เนี่ย ใช้มีดสลับดีกว่าสลับใช้มีดสลับใช้มีดชุบชุบเพื่อให้ไฟ ไหม้ซอมบี้ไปเรื่อยนะครับ damage ก็จะกระจายไปเรื่อยๆด้วย ชุบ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 เรียบร้อย ให้ไฟติดให้ไฟติด step เราเอง step พี่ปาโอนั่นเองสุดยอดยิงอ้าวไฟดับไฟดับไฟดับก็จุดไฟหน่อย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 จะตุยแล้ว จะตุยเฮ้ยเฮ้ย อย่าทำอะไรผมเลยนะครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับอย่าทำอะไรผมไปได้ต่ออีกเอ้ยตายโอ้ จบแล้ว หูแล้วได้อันดับที่เท่าไหร่นะ หูได้เยอะอยู่ดูเรามาที่ stage ที่แปดอะ เป็นการพิชิตไปเรื่อยๆนะครับนี่แล้วก็เริ่มดัดแปลงร่างกายเลยเพราะเราไปเก็บชิ้นส่วนเพื่อดัดแปลงร่างกายมานะครับ สุดยอดไปเลยฉีดเลยได้เวลาฉีดละ ได้เวลาฉีดละฉีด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  เย้มีแสงแล้วพิมพ์อาวุธ สาม ดี ต่อเนื่อง ได้เวลาพิมพ์อาวุธ สาม ดี แล้ววุ้ยได้ปืนใหม่ โฮ้ยวู้ฮู้ ได้ปืนใหม่ก็ต้องติดตั้งกันเลยสิครับแบบนี้โอ้โหสุดยอดได้ของดีกับเขาแล้วพิมพ์อาวุธขั้นสูงได้ไหมหุยยังขาดอีกขาดอีกเก้า จะพิมพ์อาวุธขั้นสูงได้แล้วอะ แต่ตอนนี้ยังได้อยู่ มาพูดคุยกับผู้บาดเจ็บในเต็นท์นั่นเอง สวัสดีช่วยอะไรฉันได้บ้างไหมขณะที่อพยพหลังจากรวบรวมเสบียงฉันซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ในสถานที่นี้และตอนนี้มันเป็นของคุณเวละพูดเหมือนเดิมเลย พูดเหมือน อี พี ที่แล้วเลย ซึบเราต้องไปจัดการซอมบี้อีกแล้วแต่ไม่เป็นไรจะได้เวลาที่เราลองอาวุธใหม่ด้วย หูยิงโคตรแรง แต่ใช้เวลาแต่ใช้เวลา cooldown นานนะครับ ดูดูยิงดูยิงนะตูมหูสองหมื่น damage หูยยังเอา cooldown แป๊บเดียวเองสี่วิ สี่ห้าวิประมาณนี้ โอ้โห cooldown อย่างโหดยิงแรงด้วยยิงซอมบี้ทีเดียวตุยอ่ะโหดจริงปะล่ะ โหดจริงปะล่ะเราต้องหาทรัพยากรนะครับตอนนี้ มาต้องมีทรัพยากรเพื่อเอาไปดัดแปลงร่างกายนั่นเอง ชิบใช้ปืนใช้ปืนครับเราจะไม่เข้าไปกระซวก จะไม่เข้าไปกระซวกนะครับมาแล้วตืบกระโดดต่อไปได้เวลาไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอีกแล้วในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่านะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องไปลุยในซูเปอร์มาร์เก็ตอีก เดี๋ยวก่อนนะค้นหาเสบียงตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือเปล่าซอมบี้อ๋อจัดการซอมบี้ให้หมด ชุบชุบชุบ ชุบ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 หมดยัง หมดแล้วโอเค ไปละไปละ นี่เองซอมบี้อยู่ข้างโอ้โหเต็มเลยดูข้างหลังซูเปอร์มาร์เก็ต โห อย่างเยอะ อย่างเอาอย่างเอาเรายิงนี่ยิงไม่กี่ทีก็ตายนะครับซอมบี้ตัวนี้ไม่เหมือนในท่อนั่นเองในท่อโหดจริงในท่อยิงกว่าจะตายโคตรนานเลยอะแต่ตรงนี้ยิงแป๊บเดียวไม่กี่ทีก็ตายละดีขึ้น ค่อยดีขึ้นนะครับแบบนี้ ยูฮู ยูฮูโหนได้ด้วยโหนได้ด้วยเก็บได้แล้วได้ของมาเต็มเลย โอ้ยหรือว่าเราจะได้พิมพ์อาวุธ สาม ดี แบบขั้นสูงหรือเปล่านะ สุดยอดไปเลยชึบไปแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันแล้ววู้ฮู้ เดี๋ยวเวลาลุยกันต่อแล้วมาชึบกระโดดวู้ฮู้ ไปกันต่อนะครับไม่รู้ว่าไปที่ไหนแต่ว่าจุดหมายเราอยู่ตรงสีเหลืองๆแน่นอนไปที่บ้านเพื่อกำจัดซอมบี้ โอเคเราต้องพิชิตบ้านแถวนี้เพื่อกำจัดซอมบี้ โอเคไป ชึบอูนมาแล้วถึงแล้วด้วยแป๊บเดียวเองเข้ามากำจัดซอมบี้ในบ้าน มาครับซอมบี้ต้องโดนดิตัวใหญ่แค่ไหนก็มาเลยมาเลยโอ้โหเลือดห้าพัน โอ้โหเลือดมันเยอะมากแต่ไม่เป็นไรเรามีปืนใหม่เราสามารถยิงนัดเดียวเหลือเมสองหมื่น มาดิมาดิมาดิค้นหาเสบียงที่มีประโยชน์หน่อยสิ ซุปได้เสบียงที่มีประโยชน์แล้ว ยิงซอมบี้ไปดินัดเดียวก็ตุยเพราะว่าปืนใหม่เรามันโหดเกินห้ามใจนั่นเอง ซุปไปไหนซอมบี้ในบ้านหลังนี้ตูมตูมไปดิตูมไปดิ ตูมไปดิโดนปืนฉมวกปืนฉมวก ปืนฉมวกนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงนี่ยิงเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยซอมบี้ตูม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 เรียบร้อย ชุบ เก็บเสบียง เก็บเสบียงก่อนจังหวะนี้ได้เสบียงมาเต็มเลยจบตรงนี้เราน่าจะแบบว่าอัปเกรดตัวได้อะน่าจะแบบเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความโหดให้กับตัวเองอีกแน่นอนดูจากทรงละ ซุปห้องนี้เหรอห้องนี้ต้องมีตูมโอ้โหยิงทีเดียวหัวหลุด โหดจริง โหดจริงจังโหดจริงจังออกจากอาคารแล้ว นี่ไปดัดแปลงร่างกายต่อแล้วเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าเราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าเรามาเก็บของเพื่ออัปเกรดร่างกายให้มันเก่งขึ้นนั่นเอง ยอดไป มาแล้วเตรียมตัวฉีดกันฉีดเลยจี๊ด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 เรียบร้อยพละกำลังตอนนี้เราเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วอย่างโหดอย่างเอาโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว